เราจะมาส่องดูนกค่ะทุกคน มันคือนก ชนิดหนึ่ง อยากจะให้ทุกคนดูนะคะ ชะลอรถไว้ มันคือนกอะไรนะ Vad heter den?
Tranor.
นกชนิดนี้นะคะ ภาษาสวีดิชก็คือ trana หรือว่า tranor นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ไอหาคำศัพท์ได้ก็คือ แปลว่านกเครนค่ะ เครนนะคะ ส่วนภาษาไทยก็พยายามที่จะหาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็คือน่าจะเป็นนกกระสาหรือนกกระเรียน <laughs> กระเรียนนะคะ ซึ่งไอไม่แน่ใจระหว่างนกสองตัวนี้ว่าเป็นนกชนิดไหนกันแน่นะคะ ไออยากจะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่มีไหล่ทางอะค่ะ มันเป็นป่าหญ้านะคะ ก็เราก็ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เผื่อจะเจอตัวเห็บตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยดูระยะห่างแล้วเราก็ไม่มีกล้องที่จะซูมเข้าไปด้วยนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม ไกลมาก ถ่ายไกลมากนะคะ อยู่ห่างกันประมาณ 40-50 เมตรนะคะทุกคน อันนี้เป็นทางเข้าบ้านพักร้อนนะคะ ทางเข้าบ้านเกิดปู่ โอเค เดี๋ยวไอจะหาเก็บดอกไม้ไปฝากย่า แต่ว่า ดอกไออยากได้ดอก ดอกเดซี่ค่ะ ดอกนี้ เดี๋ยวนะฮะ มันต้อง เอาไอก็ว่าไอเก็บดอกไม้ดันไปเก็บหญ้า ไม่ค่อยมี มันต้องเป็นเวลาจุดไหนที่มีก็เกิดเต็มเลย เนี่ยค่ะ แต่ดอกรูปีนอ่ะ คุณย่าเขาไม่ชอบ ดอกตัวนี้คุณย่าเขาไม่ชอบนะคะ แต่มันสวยนะคะ ไอจะเก็บเฉพาะดอกเดซี่ค่ะ เมื่อวานนี้มาถึง ดึกมากก็เลย ไม่ได้ทำคลิปอะไรส่งให้ทุกคนดูนะคะ ไอก็เหนื่อย เพราะว่า ออกจากงานก็บึ่งมาเลย เราจะเอาให้ได้ใส่แจกัน เอาไปฝากคุณย่า แถวนี้จะมีเห็บหรือเปล่า Jag ska dit.
Varsågod.
อุ้ยตรงนี้สวยมากเลย ตรงนี้สวยมาก ความสุขของไอกี้ เก็บทุกอย่าง ผักเอ่ย เห็ดเอ่ย ดอกไม้เอ่ย ได้แล้วทุกคน1 กรัม ไอมอบให้ทุกคนค่ะ <laughs> สวยจังเลย ไปะหาคุณย่า
Fortsätt. Fortsätt.
<laughs>
Fortsätt.
Nej.
มันมี
Runt och kyrka står lyste som en bondbrud grann och ny.
<laughs>
Den vet jag inte mer.
วันนี้เรามาเอาดอกไม้นะคะ มาไหว้หลุมฝังศพของคุณพ่อคุณแม่ของพ่อพี่ขุน ก็คือปู่ย่าของพี่ขุนนั่นเองนะคะ ก็ถ้ามาที่บ้านซัมเมอร์นี้เราก็จะมาทุกครั้งเลยค่ะทุกคน โบสถ์นี้สร้างปี 1878 นะคะ ดอกไม้อยู่ในมือคุณย่า นี่ไงดอกไม้ Får jag titta på bukett? Där, okej, vad fint. วันนี้แดดร้อนมากค่ะทุกคน ประมาณ 25-26 องศานะคะ ไอก็ด้วยความที่เมื่อวานนั่งรถมาแดดร้อนจัดมาก ตอนคืนไอก็นอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าตัวไอร้อนระบมไปหมด คือร้อนมากๆทุกคนนะคะ พอมาเจอแดดอย่างนี้ไอก็จะสวอยสวอยยังไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูว่าหลุมศพของคุณปู่คุณย่าอยู่ที่ไหน ไอคิดว่าน่าจะเป็นซอยนี้นะคะ Är det den här, mamma?
Ja, ja.
Jag kommer ihåg det.
Ja, du gjorde det, ja.
Ja.
โอ้ย ลูกหลานมาเยี่ยมเด้อ คุณปู่คุณย่า <laughs> De här som finns blommor,
Mm.
det är de som sköter va, mamma? De.
Som kyrkogården sköter jag.
Aha.
Ett visst antal blommor per år.
Ja. Så det blir alltid blomma?
Där är alltid blommor.
Ja.
Där är en till.
Den till också här. แต่ว่าหลุมฝังศพของคุณปู่คุณย่าเนี่ย เราไม่ได้จ่ายเงินให้เขาดูแลเรื่องดอกไม้นะคะ คือเวลามาคุณปู่คุณย่านะคะ คือพ่อแม่พี่ขุนเนี่ยเขาก็จะมาเอาดอกไม้มาไหว้นะคะ ทุกคน พ่อกำลังเปิดหาแจกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเอา เราไปเอาแจกันทางโน้นค่ะ โอ้ยขอโทษค่ะ Ursäkta mig. Sån har vi.
Och så vatten.
Och sen vatten här.
Aj,
Åh, mamma! Åh.
nej, jag tog.
<laughs> Åh.
Det var liksom en slänt där.
Åh. Jag ska öppna.
Ja. Det blev bra.
Upp, stopp. Så.
Och jag ska den i också.
Ja, jag ska ta den.
Mm.
Vänta, vänta, ta den först. เดี๋ยวนะทุกคน นี่เราก็จะเอาใส่แจกันอย่างนี้นะทุกคนนะ แจกันก็จะเป็นกรวยลงมาอย่างนี้นะคะ เป็นกรวยแล้วเราก็จะไปเสียบลงไป โอเค
Vad gör ni? Har ni gravar i ert land eller?
Det är lite olika. De som är kristna, då har de.
De som är kristna, ja, men...
Ja, precis. Och de har de ganska lika så.
Ja, ja.
Men de som är buddhist, de har måste bränna. Eller,
Bränna, ja.
ja, och så det har vi inte sån, men det har i, vad heter det, ask
Ja, en ask, ja.
i tempel.
Men något minnesask inne
Ja, precis.
i ett tempel.
Ja,
Inne.
ja.
Jaha.
I tempelområde kan man säga.
Ja, ja.
Mm.
Den har stått så den här
แล้วคุณย่าก็จะเสียบลงไป
gravsten. Han lutar alltid framåt detta, Anders.
ฟึบ
Alltså?
Det har han gjort i alla år. De har inte rättat till den.
ชึบ
Nej.
Går det bra คุณย่า
Men förra gången när vi var här då
Går det bra คุณย่า
tog jag lite grus och slängde emellan där.
Var
Så han står ganska.
det stabil mamma?
Jag kan trycka den lite till, men det
Ja, jag ska göra.
är för svårt.
Anders, kan du hålla här?
Det är för ljus där som rann ner i botten, så det är nog hårt. Och det är nog ännu hårdare där är jag rädd. Så det går nog bra där.
Jag tror det är bra.
Ja, det kom ju ut. Det blev bra. Oj. Det blev bra.
Det är stabil.
Det var en väldigt fin bukett.
Ja.
Ja.
Det var det.
Ja.
Så vi kan gå. Inte ens där framme heller.
ข้างในโบสถ์ค่ะ
Inga blommor någonstans.
คุณย่าพาเข้ามาดู ย่าบอกว่าจริงๆอ่ะจะต้องมีการตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีใครเข้ามาตกแต่งเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน Midsummer นะคะ ส่วนวันนี้เป็น Midsummer Eve นะคะ โคมไฟสวยๆ